บอกเลยว่าแน่นๆ ของใคร แน่นๆงวดเนี้ยซื้อลอตเตอรี่ที่วัดวายโยนะคะลองเสี่ยงโชคดูบ้าง10,000 กว่าบาทนะคะ แน่นๆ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  ปังๆ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฝากกดแชร์ด้วยค่ะขอคนละ1แชร์อุ้ยเพจปิดกั้นหนักมากเลย เพจปิดกั้นหนักมากนะคะ เพจปิดกั้นหนักมากเพจปิดกั้นหนักมากเพจปิดกั้นหนักมากเลย เพจ ปิดกั้นหนักมากตอนนี้อ่ะทุกคนค่ะใคร ยังไม่ได้เลข3ตัว จากวัดพระธาตุวายโยบ้าง อยู่ที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะจ๊ะใครเข้าก่อนได้เห็นก่อนได้เห็นเลขก่อนนะคะแม่ นะคะใครยังไม่ได้บ้าง จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้เลยค่ะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้เลยค่ะ นะคะฝากกดแชร์และพิมพ์ว่า3ตัวตรงให้หน่อยนะคะวันนี้ฮานอยวันนี้นะคะ ใครยังเจ๊จะไม่ให้แคปที่หน้าไลฟ์สดนะคะเลขจากวัดพระธาตุวายโยนะคะเจ๊จะให้แคปที่ในกลุ่ม VIP และลิงก์ด้านล่างเท่านั้นนะคะเจ๊จะให้สิทธิพิเศษคนที่เข้าในลิงก์ได้เห็นเลขก่อนแล้วได้ซื้อเลขก่อนนะคะ โอเคนะคะ โอเคเด้อโอเคเด้อนะคะสโลแกนของเจนุกนะคะเหมือนเดิมไลฟ์สดทุกวันให้ add ลิงก์ทุกวันค่ะใครสะดวก add ใครไม่สะดวก add ไม่ต้อง add นะคะเพราะว่าเลขเจนุกจะลงให้ที่ลิงก์ด้านล่างใครอยาก add นะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะถ้าทำให้แบบว่า ไม่พอใจนะคะก็ เจนุกก็ไลฟ์แบบนี้มาเป็นปีๆแล้วค่ะนะคะลิงก์ด้านล่างที่เจนุกให้ตรงนี้นะคะจะมีเลข3ตัวนะคะใครเข้าก่อนได้เห็นเลขก่อนจ้า ใครยังไม่ได้นะคะเลขจะอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ เจนุกฝากซื้อลอตเตอรี่ฝากแม่ๆทุกคนซื้อลอตเตอรี่2926ติดไว้ด้วยนะคะ29และ26เจ๊บอกย้ำไว้อยู่ตลอดนะคะ จะบอกตลอดเลยใบที่ลิงก์ด้านล่างนะคะแม่ๆกดจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะ ใครยังไม่ได้เลขนะคะเดี๋ยวเจ๊จะลงให้ที่ลิงก์ด้านล่าง นะคะเลข ฮัลโหลค่ะ ที่บอกเจ๊ใช่ป้าใช่ค่ะเป็น ไม่ได้สักเป็นหลานเป็นน้องของพี่ที่รู้จักกันนะคะเป็นเลขของน้องก็คือว่าวันนั้นน่ะเผื่อใครไม่ได้ฟังเนาะวันนั้นน่ะเจ๊อัดวิดีโอคอลหาพี่คนนี้ชื่อพี่น้ำนะคะก็คือคุยกัน แล้วเขามีลูกนะคะเจ๊ก็ถามเล่นๆตามภาษาของเจ้นุ๊กแหละก็คือถามหลานเล่นๆถามเด็กเล่นๆถามเด็กลูกเขาพี่เขาเล่นๆบอกน้องนาย หวยออกอะไรงวดนี้17 ธันวาไอ้17 มกรา ทั้งงวดนี้แล้วเจ๊ก็ถามหลายรอบไม่ตอบเงียบแบบว่า น้องนายหวยออกอะไรงวดนี้เร็วป้านุขอเลขหน่อยเร็วป้านุขอเลขหน่อยเร็วพี่นุขอเลขหน่อย พี่นุขอเลขหน่อยอ่ะก็ไม่ตอบเล่นโทรศัพท์ติดโทรศัพท์ แล้วเจ้นุก็เลยบอกว่าน้องนายถ้างวดนี้น้องนายให้เลขพี่เลขป้านุเข้านะเลขพี่นุเข้านะเดี๋ยวพี่นุซื้อทองให้50 ตังค์เอาไหมลูกนางรีบวางโทรศัพท์เลยรีบวางโทรศัพท์ปุ๊บ แล้วก็นั่งหลับตาเด็ก4 ขวบเด็กประมาณ4 ขวบกว่า4 ขวบทุกคนเข้าใจ feel นึกเด็กประมาณ4 ขวบปะยังไม่ได้น่าจะรู้เรื่องแบบทองอะไรขนาดนั้นว่าอยากได้ทองอ่ะนางก็แบบว่า หลับตาอย่างเงี้ยแล้วก็ทำแบบหน้าเคร่งเครียดเลยนะ นางวางโทรศัพท์ลงนางก็หลับตา นางก็พูดว่า29มาแน่ครับนางก็พูดอย่างเงี้ย นางบอกว่า29มาแน่ครับนางพูดอย่างเงี้ยโอ้ฉันก็ไม่รู้ฉันก็ บอกว่ามาจริงนะ ถ้ามานะถ้า29มานะ29 26มานะเดี๋ยวพี่นุกซื้อทองให้น้องนาย50 ตังค์ลูก เจ๊ก็เลยบอกไปแบบนี้นะคะก็ซื้อให้จริงๆถ้าเข้าซื้อให้จริง29กับ26นะคะบอกเลยว่าซื้อให้จริงๆซื้อให้จริง จริงนะเจ้นุ๊กไม่ได้เป็นคนที่พูดพล่อยๆนะคะ ต่อให้น้องนายให้29ถ้า26เข้าเจ้นุ๊กก็จะซื้อให้ จริง น้องนายพูด29ใช่ไหมถ้า26มาเจ้นุ๊กก็จะซื้อให้เหมือนกันกลับหัวก็ซื้อให้ค่ะ ถือว่าน้องได้ให้ ใช่เจ้นุ๊กซื้อให้ค่ะ29น้องพูดอย่างนี้เป็นเลขมาจากเด็กนะคะเลขมาจากน้อง ของลูกของพี่ที่รู้จักกันนะคะอันนี้คือเล่าให้ฟังนะใครจะวิจารณาก็ใช้วิจารณญาณนะกันนะคะคือ มาเล่าให้ฟังเฉยๆเจ้นุ